อีกหนึ่งข้อนะคะที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณน่ะยืดยาวนะคะก็คือ คุณน่ะต้อง ทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนนะคะของสามีคุณนั่นเองนะคะเพื่อนยังไงนะคะในกรณีที่สามีของคุณน่ะอยากจะไปแฮงเอาท์นะคะก็ชอบไป ตกปลานะคะหรือว่าไปดูฟุตบอลนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เป็นในเชิงของผู้ชายเนี่ย สามีของคุณเนี่ยเขาก็อยากให้คุณเนี่ย ชอบในกิจกรรมที่เขาชอบด้วยนะคะบางทีเขาก็อยากให้คุณเนี่ยไปอยู่ในกิจกรรมของเขาด้วยเช่นถ้าวันนี้สามีของคุณเขาชอบตกปลานะคะอย่างแฟนหน่อยเนาะ เราเนี่ยก็จะไปตกปลาไปแฮงเอาท์ด้วยกันนะคะในบางทีเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปทุกครั้งก็ได้แต่อะไรที่สามีเราชอบเนี่ยเขาก็อยากให้เราไปอยู่ในจุดนั้นที่เขาชอบด้วยนะคะถ้าเขารักเราเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าสามีคุณชอบอะไรแล้วสามีคุณอยากให้คุณเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์นะคะไปเป็นเพื่อนเขาไปเป็น คนรู้ใจนะคะในการทำกิจกรรมที่เขาชอบอย่างเงี้ยคุณนะคะก็ ไปเป็นเพื่อนเขานะคะจะได้นะคะทำให้ชีวิตรักของคุณยืนยาวนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตรักยืนยาวก็คือสิ่งนี้นั่นเองการเป็นเพื่อนเขานะคะไปในทุกที่ที่เขาชอบนะคะนี่แหละนะคะคือกฎหนึ่งข้อนะคะที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณยืนยาวนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาติดตามกันที่เพจสอนหญิงมัดใจสามีนะคะหรือช่องทาง YouTube ที่หน่อยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณค่ะ